มาจากน้องสาวนะคะ เขียนมาถามว่า ไม่ทราบว่าทำไมก่อนมีประจำเดือน 7 วันนะคะ ถึงมีความต้องการทางเพศที่บ่อยมาก ไม่ทราบว่าผิดปกติหรือเปล่าคะภายใน 7 วันเนี่ยนะคะ อาจจะมีความต้องการอยู่ 3-4 วันนะคะนี่เป็นคำถามแรกค่ะ
ความต้องการทางเพศของผู้หญิงก็แล้วกันในนี้เป็นผู้หญิงเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็มันจะเปลี่ยนแปลง ไปตาม รอบประจำเดือนไหม
อืม
หรือว่าเปลี่ยนแปลงตามเรียกว่าฤดูกาลไหมอะไร
อืม
อืม
เนี่ยนะฮะมันเป็นเรื่องที่ไม่มีข้อยืนยันที่แน่นอนเท่าไหร่นะฮะแ
ค่ะ
อ๋อ
ต่ว่าเราพออธิบายได้ว่าบางคนเนี่ย อาจจะมี ความรู้สึกทางเพศเนี่ยหรือความต้องการทางเพศเนี่ยมากเป็นบางตอนนะฮะอย่าง
อืม
อืม
เช่นใกล้จะมีประจำเดือนเนี่ย
อืม
เลือดมันจะไปเลี้ยงอวัยวะบริเวณนั้น
ครับ
นะฮะมาก
อืม
ก็บางคนอาจจะทำให้เกิดมีความต้องการทางเพศมากขึ้นได้
อืม
อ๋อ
นะฮะแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างนะฮะเพราะว่าความต้องการทางเพศของคนเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นกับฮอร์โมนเท่าไหร่หรอกมันขึ้นอยู่กับสมองมันขึ้นอยู่กับความคิด นะฮะ
อืม
อืม
ไม่เหมือนสัตว์
<laughs>
สัตว์เนี่ยบางทีถูกควบคุมด้วยฮอร์โมนตลอดเลย
อืม ฤดูกาลมันก็เป็นฤดู
ค่ะ
ครับเหมือนอย่างเอาง่ายๆอย่างสุนัขเนี่ยนะฮะ
ครับ
สุนัขตัวเมียเนี่ย มันจะไม่ยอมให้ตัวผู้เข้าไปยุ่งกับมันเลยนะ
อา
นอกจาก ช่วงที่มันมีไข่สุกเท่านั้น
อื
นะฮะ
ม
ซึ่งไม่เหมือนกับคนนะ
อา
ฮะ
<chuckles> anytime any place <laughs>
เพราะฉะ นั้นคนเนี่ย จะขึ้นอยู่กับจิตใจ
ครับครับ
นะเพราะฉะนั้นความต้องการทางเพศของคนเราก็เหมือนกันก็ขึ้นอยู่กับจิตใจส่วนใหญ่นะฮะ
อืม
ทีนี้ถ้าเผื่อแกมีความรู้สึกมากในช่วงแค่7วัน
ก่อนมีประจำเดือน
ก็ถือว่าไม่เสียหายอะไรนะฮะ
ครับ
ก็เราก็ พยายามถ้าเรารู้สึกว่ามันมากไปเราก็ไปพยายามหาจุดสนใจในเรื่องอื่น นะฮะ
อืม
จะเป็นการกีฬาการอะไรก็ได้
ครับ
นะฮะหรือว่าอยากทำอะไรที่มันเป็นงานอดิเรกอย่างอื่นก็ได้
ค่ะ
ครับ